รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับกะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ผมได้ เคยคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ เฮ็ดให้พี่น้อง ท่านผู้ชมได้เบิ่งการหมัก EM 200 ลิตร จาก 20 ลิตรนะครับผมก็เอามาขยาย เป็น 200 ลิตร ตอนนี้ครบ อาทิตย์กว่าๆนะครับ อาทิตย์กว่าแล้ว ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่า อาการหมัก ขยาย EM มันเป็นบ่นะครับ หลักสูตรขั้นตอนที่ผม ได้พาพี่น้องเบิ่งพาพี่น้องเฮ็ดนะครับตอนนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่ามันเป็นครับ ในลักษณะที่มันเป็นน้ำ EM ที่ขยายแล้ว มันจะเป็นในลักษณะแบบใดหน้าตาเป็นแบบใดครับเบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ การหมักนะครับที่ผมเฮ็ดตามสูตรให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งตอนนั้นนะครับคลิปก่อนๆ ขยายหน้าครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ครับผม นี่ครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันเป็น มันจะเป็นฟองเป็น ขึ้นในลักษณะเป็นแคนตอนเป็นฟองในลักษณะนะครับเป็นขี้ แบบนี้นะครับ นี่เพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิด เดี๋ยวผมจะหาใหม่นะครับหาใหม่มานะครับ นี่ครับ มันจะเป็นฟองเลยนะครับ การหมักขยายนะครับการหมักขยาย EM จาก10 ลิตร20 ลิตรมาเป็น200 ลิตรนะครับ นี่ครับมันจะขึ้นไปเป็นฟองแน่นี่นะครับ นี่คือมันเป็นนะครับ หอมครับผม หอมนะครับน้ำมันจะ หอมออกเข้มนะครับ น้ำ EM หอมครับ ถ้ามันหมดจากนี้นะครับ200 ลิตรนี่ผมก็ จะเตรียมขยายขึ้นกันนะครับ200 ลิตรนี่ ผมใส่ การเลี้ยงปลา นะครับผมผสมกับหัวอาหาร เพื่อเป็นการย่อยสลายของ มูลหรือขี้ปลานะครับ แล้วก็บำบัดน้ำ บ่ให้มีกลิ่นเหม็นนำนะครับ นี่ครับสำหรับสูตรของผมพาพี่น้องเฮ็ด น้ำหมัก EM นะครับเป็นน้ำที่ เป็นแล้วนะครับ หอมครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้าถ้ามีจังไดผมก็สิ พาพี่น้องเบิ่งแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆครับสำหรับ ช่องอำพร ยูทูป มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าพ้อกับผมใหม่ครับสวัสดีครับ